เร่ คนไทยสู้สู้คนไทยสู้ตาย คนไทยไว้ลายสู้ตายโควิดเย้ คือค่ะ สวัสดีค่ะ Happy Sunday นะคะ สวัสดีวันอาทิตย์สุขสันต์วันอาทิตย์ วันหยุดของทุกๆคนด้วยนะคะ ครื้นเครงมาเลย วันพักผ่อนของหลายๆคน แล้วก็วันหยุดของทุกๆคนนะคะ แล้วก็วันพรุ่งนี้ก็เตรียมตัวทำงานกันปกติสำหรับหลายๆบริษัทค่ะ แต่ว่าบางคนก็ยังทำงาน work from home นะคะ ไม่ต้องไปออกจากบ้าน แล้วก็หลายคนเหมือนกันค่ะ ตอนนี้เห็นว่ามีการกักตัวนะคะ ต้องถูกกักตัวจากการที่ไปมาจากพื้นที่สุ่มเสี่ยง แล้วก็หลายคนก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยปลอดภัย ก็รับผิดชอบต่อสังคมโดยการกักตัวตัวเองด้วยนะคะ มีหลายคนที่ตอนนี้เริ่มหันมากักตัวตัวเองแล้วนะคะคำว่ากักตัวคือกักตัวเพื่อดูว่าตัวเองติดเชื้อด้วยหรือเปล่านะคะ วันนี้พี่แคทวันที่ 13 แล้วสำหรับการกักตัวนะคะ ก็จะครื้นเครงล้านลานิดนึงนะคะ เพราะว่ามันกำลังจะหมดแล้วค่ะ แต่ว่าสิ่งที่ไม่ค่อยครื้นเครงคือถ้าออกไปแล้วเนี่ยก็คงจะต้องระมัดระวังตัวเองมากขึ้น และคงจะมีการใช้ชีวิตที่มีความเซฟมากขึ้นทำให้เรารู้จักว่าต้องดูแลตัวเองยังไงนะคะ ทักทายวันนี้ด้วยเสาร์อาทิตย์ค่ะ ตื่นมาทำอะไรกันบ้าง วันนี้พี่แคทนะคะก็ อ่านเข้าไปในเฟซของหลายๆคนในเพจของหลายคนที่เริ่มโดนกักตัว แล้วก็ต้องถูกให้กักตัว เพราะว่าคุณมีความน่ารังเกียจต่อสังคม <laughs> เริ่มอันตราย ก็หลายคนบ่นว่าเดี๋ยวนะครับ ถ้าผมโดนกักตัว ผมอยากทราบครับ ว่าวันวันหนึ่งอ่ะต้องทำอะไรบ้าง เพราะว่าผมเป็นคนขี้เบื่อครับ แล้ว 14 วันที่ห้ามออกจากห้องเลย หรือออกจากบ้านเลยเนี่ยทำอะไรดี เพราะว่า วันเดียวก็จะตายแล้วครับ บางคนบอกว่าไม่รู้จะเป็น จะแบบว่าคลั่งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะบอกเลยว่าสำหรับพี่แคทสบายมากนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่อยู่คนเดียวอยู่แล้ว ชอบสันโดษอยู่แล้ว ในวันหยุดอย่างเงี้ยก็จะชอบอยู่บ้านอยู่แล้วนะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์จะไม่ค่อยไปไหนเลย ไม่ได้ใช้รถอยู่แล้ว ก็เลยมีความที่ไม่ได้มีเดือดร้อนอะไรในวัน 13 วันที่ผ่านมา พรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายสำหรับการกักตัวพี่แคทนะคะ แค่พี่แคทแค่ซื่อสัตย์กับตัวเองนะคะ การกักตัวคือคุณอย่าออกไปนะคะ บางคนทนไม่ไหวยอมออกไปข้างนอกแล้วไม่ยอมบอกใครว่าตัวเองอยู่ในช่วงกำลังเพาะเชื้อหรือว่ากักตัวหรือมีความสุ่มเสี่ยงอยู่ พี่แคทซื่อสัตย์กับตัวเองตรงที่ว่า 13 วันนี้พี่แคทไม่ออกจากตึกนี้เลยนะฮะ ไม่ออกจากคอนโดเลย ก็ไม่แค่เขามาส่งอาหารแล้วขึ้นมาเลยนั้นมันคือการกักตัวที่แท้จริงนะคะ ที่มั่นใจได้ว่าเราจะไม่ไปทำความเดือดร้อนให้ใครนะคะ ก็ วันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ วันนี้เป็นวันที่เราก็จะมาแชร์ค่ะว่าเราทำอะไรบ้างนะคะวันวันหนึ่ง ซึ่งคุณผู้ชายอาจจะทนไม่ไหว เพราะคุณไม่มีงานบ้านทำละสิ ใช่ปะทำงานบ้านดิ แล้วเดี๋ยวจะรู้เองว่า เฮ้ย มันมีอะไรให้ทำเยอะ เวลาผ่านไปเร็วค่ะ 13 วันนี้เวลาผ่านไปเร็วมาก เพราะพี่แคททำหมดทุกอย่างเลยนะคะ เอาเป็นว่า เรามาจะมาดูกันว่าทำอะไรกันบ้างนะคะ เพราะว่าทั้งงานบ้านนะมันไม่มีวันหมดอยู่แล้วนะคะ วันนี้อยู่มา 13 วันแล้ว หมายความว่างานบ้านมันก็มาเพิ่มขึ้นสิจ๊ะ ถูกไหมจ๊ะ แต่เมื่อเช้านี้วันอาทิตย์ใช่ไหมคะ ก็ตื่นมาค่ะ พร้อมกับ คุยกับพี่ที่กลับมาจากบราซิลที่กักตัวอยู่ พี่เขาก็ยังหาที่พักอยู่นะคะ แต่ตอนนี้กักตัวอยู่รังสิตนะ แต่หมายถึงว่ากักตัวเสร็จแกอยากจะไปต่างจังหวัด แต่แกไปไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้เขาห้ามใช่ไหม แกก็เลยอยากหาที่พักที่ราคาไม่แพงมาก เพื่อที่จะกักตัวไว้ เพราะแกไม่ได้อยู่กรุงเทพ แกเป็นคนต่างจังหวัดนะคะ ก็เลยช่วยหาตั้งแต่เช้าแล้ว แล้วก็เสร็จแล้วก็นมัสการตอนเช้านะคะ โดยผ่านออนไลน์จากที่โบสถ์พระคริสตจักรโดยพระคุณ ฟังเทศนิดหน่อย แล้วก็อ่านพระคัมภีร์เฝ้าเดี่ยวไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ถึงเวลาทานข้าวเรียบร้อย วันนี้เราก็เลยจะมาโชว์ของ <laughs> เรามีผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการมาอีกแล้ว เมื่อวานตอนเย็น หลังจากเราไลฟ์เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ อุ๊ยตายแล้ว เหมือนเพื่อนรู้เลยอ่ะ โอ๊ยตายแล้วเหมือนเบื้องบนรับรู้ <laughs> แต่เพื่อนไม่ได้ดูไลฟ์นะ เพื่อนรีบส่งเสบียงอาหารมาอย่างแน่นเนือง เดี๋ยววันนี้เราจะไปรีวิวผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของแคทในตลอด 14 วันที่ผ่าน 13 วันที่ผ่านมานี้นะคะ ก็ เรื่องราวของการอยู่บ้าน ถ้าคุณผู้ชายลองทำบ้างนะ ผู้หญิงเราว่าไม่น่ามีปัญหา เพราะว่าทำงานบ้านอ่ะ มันจะหมดเร็วมากวันหนึ่ง เดี๋ยวจะต้องโละซื้อซักผ้า ซักผ้าตากผ้าใช้เวลาเท่าไหร่แล้วล่ะ รีดผ้าสิจ๊ะ ปัดฝุ่นเก็บฝุ่นนะคะ เช็ดทุกอย่างให้มันเนียนกริบทุกอย่าง เชื่อดิ3วันมันมาแล้ว แล้วก็กวาดบ้าน ถูบ้านให้หมดอย่างเนียนเลยจ้ะ ถูหลายๆรอบเนี่ย พี่แคทก็ถูซ้ำไปซ้ำมาทุกวันนะคะ เช็ดทุกอย่างเนี่ยฝุ่นก็เริ่มมา เสร็จแล้วก็รื้อบ้านสิคะ อะไรไม่ใช้ อะไรอยากทิ้ง อะไรที่มันเกะกะรกบ้านแล้วมันดูสกปรกก็นี่ก็โละทิ้งเลยหมดเลย ไม่ต้องเสียดายในช่วงเวลาโรคภัยไข้เจ็บแบบนี้ โละทิ้งมันไปเลยค่ะ ห้องโล่งสบายใจ เพราะว่าอะไร สุดท้ายแล้วคุณเก็บ10ปีก็ไม่ได้ใช้ ไม่รู้เก็บไปทำไม หรือก็ให้แม่บ้านไปบ้างนะคะ ก็บริจาคไปก็มีเยอะ นี่ก็มีเวลาเสร็จปุ๊บ ไอ้ช่วงเวลาค้นบ้านรื้อบ้านอ่ะ รับรองเลยว่าคุณจะเพลินมาก แล้วก็คืออยู่กับตรงกองนั้นไปตลอด และมีอีกหลายอย่างเหลือเกินให้ทำ ล้างจานสิจ๊ะ ล้างห้องน้ำสิจ๊ะ ขัดห้องน้ำสิจ๊ะ <laughs> มีอะไรทำเยอะมาก แล้วก็วันๆหนึ่งพี่แคททำอะไรรู้ไหม นี่จะฟ้องจะเล่าให้ฟังก่อนจะไปรีวิวอาหารนะ อาหารแน่นคราวนี้อาหารอยู่ได้เป็นแบบถึงกลางเดือนเลยอะแต่ว่าเราก็จะออกแล้วล่ะ ออกจากกักตัวแล้วนะคะ แต่คราวนี้จะพยายามไม่ออกจากบ้านออกให้น้อยที่สุดเพราะกลัวเชื้อโรคเข้ามาวันไหนก็ไม่รู้นะ แต่มีเรื่องจะฟ้องทุกวันนะ ปกติเนี่ยไม่ค่อยได้ออกมาระเบียงนี่ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าวันๆทำอะไร ปกติเนี่ยก็จะได้ออกไปเจอคนนะคะ แล้วก็จะไม่ค่อยได้เปิดระเบียงห้องเท่าไหร่ เพราะว่านานๆทีซักผ้าอย่างเงี้ยถึงจะเปิดไปใช่ป่ะ เสร็จปุ๊บเฮ้ยก่อนกักตัวเราก็มองข้างล่างเฮ้ย มันมีเกศเศษกิ่งไม้เยอะมากเลยนะ เราก็อ๋อสงสัยคอนโดนิติเขาแบบตัดต้นไม้เขาดูแลสวนอะไรข้างล่างฮะ เสร็จแล้วปรากฏเอ๊ะเดี๋ยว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 ต้นไม้อะไรสูงถึงตึก7 จะ 8 ชั้นวะ ไม่ถึงนี่นาเราก็เอ๊ะ ก็ไม่คิดอะไรคงแบบลมคงพัดมามั้งก็เลยออกไปเก็บกิ่งไม้ค่ะแล้วก็โยนทิ้งโยนทิ้งโยนทิ้งไปไอ้วันแรกใช่ป่ะพอวันที่สอง2 วันเราไม่ได้เปิดระเบียงอีกกลับมา2 วันค่ะ2 วันเปิดมาอีกทีเอ้า ทำไมมีกิ่งไม้มาอีกแล้วอ่ะแต่ไม่ใช่มีข้างล่างอย่างเดียวนะ ข้างบนก็มีเว้ย ตรงเนี้ยตรงแบบคอมแอร์ค่ะตรงนี้ก็มีเริ่มมีกิ่งไม้มาเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวแล้ววางนี้วางตรงนี้ใช่ป่ะแล้วก็แปลกๆแล้วสักพักจ้ะสักพักเห็นคาตาจ้ะหลักฐานคาตานกจ้ะนกนั่นเลยค่ะนกซูมไปหน่อยนี่คือคู่กรณีเอาไปซูมไม่ได้อ่ะคู่กรณีเลยค่ะวันนี้มันไม่อยู่เพราะวันนี้มันเที่ยงมันร้อนตอนเช้าเช้าค่ะนกค่ะนก บินมาจ้ะเห็นคาตาเลยจ้ะกำลังคาบกิ่งไม้กำลังตรงมาที่นี่จ้ะกำลังตรงมาที่นี่จ้ะเตรียมตัวจะสร้างรังจ้ะ นกมาจ้ะแล้วก็อ๋อกิ่งไม้ที่มาทุกวันเพราะนกนี่เองเพราะนกนี่เองและหลังจากนั้นพอเราได้กักตัวอยู่บ้านมาเนี่ยค่ะทุกเช้าทะเลาะกับนก บินมาทุกเช้าละบินมาไม่พอนะเอากิ่งไม้มาแล้วก็เฮ้ เฮ้ เฮ้มาอีกแล้วมาอีกแล้วเอากิ่งไม้มาอีกแล้วเฮ้อย่างเงี้ยนะ ก็ถึงจะบินหนีไปบางวันนะคะมาแบบว่าเกาะพลอดรักกัน2 ตัวแล้วก็มาขี้ใส่นี่เพิ่งทำความสะอาดไปค่ะ นี่ขี้นกนะฉันเพิ่งขัดถูดูระเบียงฉันนะฉันสะอาดมากนะขัดตรงราวนี้นะขัดราวเนี่ยไม่เหลือเลยเห็นไหมสะอาดไม่มีฝุ่นเลยนะแล้วก็ขัดพื้นเนียนกริบเลยนะอ๋อ มันปรากฏมันมาขี้อีกนะคะนี่ก็ไหลมาอีกนิดนึง นี่ทำทุกวันเลยนะวันต่อจากเนี้ยมันเลยสะอาดตรงไหนรู้ไหม ออกมาทะเลาะกันมาทุกวันอีนกมาอีกแล้วนะมึงมาอีกแล้วนะ บอกไม่ใช่ที่อยู่ไปสร้างตรงต้นไม้นู่นรังตรงข้างต้นไม้ก็มีให้สร้างมาสร้างไอ้ตรงคอมแอร์บ้าเหรออยู่ได้ยังไงร้อนก็ร้อน มาตรงคอมแอร์ได้ยังไง ทะเลาะกันทุกวันวันนี้ก็ทะเลาะเดี๋ยวนี้เริ่มมึนเริ่มมึนเดี๋ยวนี้เปิดประตูมา ไม่หนีจ้ะทุกทีเปิดประตูมาหนีเดี๋ยวนี้มึนยืนขวางแล้วก็มองหน้ามองหน้าสองตัวเลยมองหน้าจนเราต้องแอะยังอีก ไม่ก็ถึงจะไปนะคะนี่วันวันหนึ่งไม่มีใครทะเลาะด้วยทะเลาะกับนกทุกวันเพราะไม่ใช่อะไร ถ้ามันสร้างเป็นรังแล้วเนี่ยมันจะลำบากเพราะว่าเดี๋ยวมันมีลูกมีเต้าแล้วก็จะเอารังมันออกไปเนี่ยจะลำบากแล้วแล้วนี่ตรงนี้มันคอมแอร์ไม่ร้อนเหรอวะเนี่ยก็งงนะแล้วก็ขี้นกนี่ไม่ใช่อะไรนะคะมันเป็นส่วนหนึ่งของเชื้อไวรัสไง บอกเลยขี้นกเนี่ยมันเชื้อไวรัสถ้าเราปล่อยทิ้งไว้มากๆมันไม่ดีอ่ะมันแบบมันเป็นอะไรนะ สเตปโตคอกคิดคอกแคกอะไรสักอย่างนะคะเป็นเชื้อราของมูลนกของขี้นกอะไรเงี้ยเราก็ต้องความสะอาดด้วยทะเลาะกันมาทุกวันเฮ้ยแน่จริงอ่ะบอกชื่อมาดิวะไอ้ชื่อนกอะไรวะไอ้นกพิราบหรือนกกระจอกเฮ้ยบอกมาดิวะโอ้ ก็มาดิครับแน่จริงเปล่าโอ้ เนี่ยวันวันหนึ่งนะปกติเราต้องเป็นคนคิดบวก ออกจากบ้านเนี่ย ก็คิดบวกทุกวันว่าจะไปบวกใครดี ตอนนี้อยู่บ้านคนเดียวบวกกับนก